สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เนียงละออกับพ่อนะคะ ก็จะไปติดผ้าม่านอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เนียงละออก็จะไปติดผ้าม่านที่วัดพระพุทธบาทค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อของเนียงละออนะคะ ก็กำลังขนของอยู่ไปดูกันเลยค่ะ <laughs> พ่อก็ขนของอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตอนออกเดินทางกันเลยเนาะไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เนียงละออกับพ่อนะคะ ก็ได้มาถึงที่วัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์แล้วนะคะ และนี่นะคะก็คือสถานที่ที่มาติดผ้าม่านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพ่อกับแม่ทำงานกันดีกว่า เข้าไปดูเลยค่ะ โอเค เดินเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ พ่อกับแม่ของเนียงละออนะคะ ก็กำลังทำงานอยู่นะคะ นี่เป็นผ้าม่านหลุยนะคะ สวยมากๆเลย ดูสิคะสวยสุดๆไปเลยค่ะ ความสวยนี่ยกให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนติดเสร็จกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อของเนียงละออนะคะ ก็ได้ทำการติดผ้าม่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ นี่นะคะผ้าม่านสีน้ำเงินนะคะ ติดตั้งเป็นผ้าม่านหลุยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ติดตั้งที่วัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะคะ นี่เห็นไหมสวยสุดๆไปเลย ใครอยากได้ผ้าม่านสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ 065-229-6469 นะคะ ติดต่อมาได้ทุกเมื่อเลย และร้านกาญจนาผ้าม่านมงคลเมืองขุขันธ์ยังไม่ได้มีผ้าม่านแค่นี้นะคะ ยังมีผ้าม่านสำเร็จรูปและผ้าม่านสั่งตัด และสามารถเข้าไปเลือกแคตตาล็อกที่ร้านได้เลย และยังสามารถสอบถามประเมินผ้าม่านให้ฟรีด้วยนะคะ สวยสุดๆไปเลย แล้วย้ำอีกรอบนะคะ อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรติดต่อได้ที่ 065-229-6469 นะคะ ติดต่อมาได้ทุกเมื่อเลยนะคะ จะได้พบกับผ้าม่านสวยๆแบบนี้อีก นี่นะคะก็มีม่านโป่งด้วยนะคะ เป็นสั่งตัดพิเศษนะคะ แล้วก็มีพู่ด้วยนะคะ เป็นพู่สีทองสวยมากๆเลย สวยสุดๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นพู่นะคะ อันนี้ทางร้านเราให้แถมให้ฟรีนะคะ ถ้าเป็นผ้าม่านสั่งตัดนะคะ ผ้าม่านของร้านกาญจนาผ้าม่านมงคลยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีม่านมูลี่ ม่านปรับแสง ม่านม้วน หรือแม้จะเป็นม่านตาไก่ ม่านจีบ ม่านหลุย แล้วก็ผ้าม่านต่างๆ นานานะคะ สามารถติดต่อทางร้านได้เลยค่ะ และสามารถเข้ามาดูแคตตาล็อกทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนียงละออจะพาไปเดินทั่ววัดนะคะ ไปดูรอยพระพุทธบาทกันเลยค่ะ ตามเนียงละออมาเลยนะคะ และนี่นะคะ คือวัดรอยพระพุทธบาทค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ต้นไม้ร่มเย็นมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูรอยพระพุทธบาทกันดีกว่านะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
มันอุบาท ปั่นยังไง
รอยพระพุทธบาทอยู่ที่มณฑปนุ่นนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ไปกันเลย นี่นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นหินภูเขาไฟเห็นเขาเรียกกันแต่อันนี้ก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าใช่หินภูเขาไฟไหม
เห็นภูเขาไหม เป็นภูเขา
เพราะเห็นเขาบอกกันว่าเป็นหินภูเขาไฟลาวานะคะ นี่ สวยมากๆเลย ดูสิคะ หินสีดำสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูรอยพระพุทธบาทในมณฑปกันดีกว่า เดินเข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ ตามความเชื่อของชาวพุทธนะคะ อันนี้มืดมากเลย พ่อของยังละออหาสวิตช์ไฟไม่เจอค่ะ นี่นะคะ
อันนี้เป็นรอย
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ
ที่เกิดขึ้นเองนะหนู
สวยมากๆเลย ดูสิ นี่นะคะ เนียงละออก็เลยจับดูหน่อยนะคะ โอ้ ดีนะเนี่ยที่ยังมีภาพถ่ายนิ่งอยู่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ พ่อของเนียงละออก็เลยจับดู นี่เป็นภาพตอนเช้านะคะ สวยมากๆเลย
ให้น้ำหอม ให้น้ำหอมภาค
หนู หนู พ่อลงไปก่อน
เดี๋ยวเราลงไปดูหินก้อนใหญ่กันเลยนะคะ ไปดูกันเลย มันสวยมากๆเลยนะคะ
พ่อลงไปแค่นี้ก่อน
นี่นะคะก็เดินลงไปเลย อู้หู ดูสิคะ สวยมากๆเลย งามตาจริงๆเลย สถานที่นี้นะคะอยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะคะ หรือจังหวัดศรีสะเกษภูสิงห์ ตำบลโคกตาลค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลย เดินลงไปเลยค่ะ
อันนี้หน้าน้ำคง เป็นทางน้ำเนาะ
อันนี้นะคะเป็นโขดหินธรรมชาตินะคะ
สมั ยก่อนมั้ง
นี่นะคะ มองไปมองมาเนี่ยก็เหมือนงูยักษ์เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าผาเล็กๆกันค่ะ ไม่ลึกมากนะคะ เดินไปดูกันเลย ส่วนนี้เป็นหน้าผาเล็กๆนะคะ ไม่สูงมาก ส่วนที่เห็นภูเขาเชื่อมติด สอบถามข้อมูลได้ว่าเป็นภูเขาพนมดงรัก ตำนานหลวงปู่สวงที่ดังๆ ในอำเภอภูสิงห์นะคะ หลวงปู่สวงอยู่วัดไพรพัฒนา ไม่ไกลจากที่นี่ค่ะ แต่ต้องขับรถขึ้นภูเขาโค้งไปโค้งมา วิวสวยงามมากๆเลยค่ะ และมาเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามยังละออจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ